สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับพูดถึงความรักแล้วมันก็ไม่มีอะไรถูกหรือผิดเสมอไปหรอกนะครับ แต่หากคุณทำให้ผู้ชายมองว่าเป็นคนที่ง่ายเกินไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้เขาไม่จริงใจกับคุณได้นะครับ เพราะเขาจะลดความคาดหวังและความรักที่มีให้คุณลงได้ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า ข้อเช็คด่วน คุณเข้าข่ายเป็นคนที่ง่ายเกินไปหรือเปล่านำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ลองไปเช็คตัวเองดูว่าเข้าข่ายเป็นคนแบบนี้หรือเปล่า ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ตกปากรับคำอย่างรวดเร็ว ถ้าเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน แล้วเขาอยากนัดคุณมาเจอกัน หรือทานข้าวโน่นนี่นั่น แล้วคุณก็ดันตกปากรับคำ รีบตัดสินใจไปเจอเขาในทันที แบบนี้ก็จะดูเข้าข่ายว่าง่ายเกินไปนะครับ เพราะคุณผู้ชายจะมองออกว่าคุณเองต้องการมาเจอเขามากแค่ไหน และระวังจะถูกจัดเป็นผู้หญิงจำพวกของเล่นเอาได้ง่ายๆกันนะครับ ข้อที่สอง ไม่เคยปฏิเสธโอเค say yes กับเขาไปหมด ไม่ว่าเขาจะชวนไปไหน คุณจะทำตัวให้ว่างเพื่อเขาได้เสมอ ซึ่งมันก็แสดงออกว่าคุณรอเขาอยู่ตลอด แบบนี้ไม่ดีเลยนะครับ คุณสาวๆ เพราะมันเข้าข่ายเป็นผู้หญิงที่ใจง่ายเกินไปนะสิครับ ข้อที่สาม ยังไงก็ได้ เวลาออกไปเที่ยวไหนกับเขา คุณก็จะดูเป็นคนยังไงก็ได้ กินอะไรก็ได้ ไปเที่ยวไหนต่อก็ได้ แบบตามใจเขา จนกลายเป็นคนที่ยอมไปซะหมด ทำให้คุณเข้าข่ายผู้หญิงที่ง่ายง่าย ง่ายซะจนวันหนึ่ง คุณผู้ชายเองอาจมองข้ามความรู้สึกของคุณได้เลยครับ ข้อที่สี่ รับสายเร็ว ตอบแชทได้ทั้งวัน เวลาเขาโทรมาทีไร คุณจะรับสายเร็วยิ่งกว่าฟาสแปดซะอีกนะครับ แถมยังทักแชทไปหาเขาได้ทั้งวัน หรือหากเขาต้องการคำปรึกษาเมื่อไหร่ คุณก็จะว่างคุยเสมอ จนบางทีอาจทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ง่ายเกินไปจริงๆครับ ข้อที่ห้า เปิดเผยเรื่องส่วนตัวให้คนอื่นฟังง่ายๆเล่าให้คนอื่นฟังหมดตั้งแต่เกิดจนปัจจุบัน ถ้าบอกกับคนที่สนิทกัน มันก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละครับ แต่ถ้ากับผู้ชายที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน แต่คุณดันเล่าซะหมดเปลือกเลย แบบนี้ก็จะดูเป็นคนที่ง่ายเกินไป เพราะแม้แต่เรื่องส่วนตัวก็ยังกล้าเล่าให้คนอื่นฟังครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า ข้อเช็คด่วน คุณเข้าข่ายเป็นคนที่ง่ายเกินไปหรือเปล่า จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา ลองนำไปเช็คว่าตรงกับนิสัยของตัวเองกันกี่ข้อ หากใครตรงกันมากกว่า สาม ข้อ ก็เข้าขั้นอันตรายแล้วล่ะครับ เพราะคุณผู้ชายอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ง่ายเกินไป
ฉะนั้นก็ลองปรับเปลี่ยนกันดู จะได้ไม่มีใครมามองคุณแบบนั้นกันอีกครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ